หากนายรับข้อความกลับบ้านมาเล่นด้วยกันแต่ในความวาดวันไม่มีดวงคุ้มกันและในความสุขนั้นอาจจะเริ่มเลือนหายจากไปรอเราฝืนขึ้นไว้ให้ดีกระสุนซักที่นายไว้แรมปีบูรณาการเอกไม่นานเพราะนั้นจะไม่ลังเลถูกขังอยู่ในกำแพงและนายทอดทิ้งเราให้ลดลงเมื่อหมึกจางลงกำแพงก็คงทลายสุดท้ายคงได้ถึงในบ่อบริสนั้นไม่มีใส่ในพอได้เอาไปจะเป็นเครื่องจักรกลเราจงทุกทนแต่วันนี้เราก็ไปเพื่อทำลายทุกวันกดเย้เย้เฮ้ฉันยังไม่ตายไม่มีวันตายนายเป็นผู้สร้างโบสถ์ทรยศเฮ้ยมันไม่มีทางลบล้างเป็นนิทานตอนนี้ตัวแกซ่อมจูเครื่องจากนี้เราเตรียมตัวตายปั๊บปั๊บปั๊บต้องตายชีวิตซ่อมจูเครื่องจากนี้เราเตรียมตัวตายปั๊ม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 ต้องตายซ่อมจูเครื่องจากนี้เราเตรียมตัวตาย